เอาละครับก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกที่ทุกคนทุกท่านทุกที่กันด้วยนะครับอ่ะก็วันนี้ก็จะมา raid ก็คือว่าจะมาล้างแค้นอ่ะเออก็โดน raid ไปหลายรอบละเออก็จะมาล้างแค้นละทีนี้ก็อ่ะทีนี้ก็เตรียมคนเตรียมอะไรแต่ว่า เตรียมคนเตรียมอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้เตรียมเยอะนะทุกทุกคนเออก็คือว่ามีผมอ่ะในแคนผมอ่ะมีอยู่ห้าคน อ่ะมีห้าคนผมก็เลยดึงไอ้ชาติมาหนึ่งคนที่มาช่วย raid ห้าคนนั้นอ่ะไม่นับไอ้ส้มนะห้าคนนั้นอ่ะ ห้าคนนั้นอ่ะไม่นับไอ้ส้มก็คือว่าก็เหลือสี่เพราะว่าไอ้ส้มอ่ะมันช่วย raid ไม่ได้เออมันคุมมันอะไรไม่ได้อยู่แล้วเออมันก็แค่แบบ ดูอ่ะเป็นตัวล่ออ่ะเออเออมาดูเฉยๆอ่ะก็เหลือเหลือสี่คนในแคนผมสี่คนก็มีผม มีไทย มีอ่า น้องอีกสองคนเออ ก็ไอชาติอีกหนึ่งคนไอชาติก็ก็เป็นก็เป็นห้านะถ้ารวมไอชาติก็เป็นห้าแต่ว่าชาติมันหลุดก็คือว่ามันเล่นไม่ได้เลยมันหลุดเลย เนี่ยเดี๋ยวมันก็มานอนละเออมันก็หลุดก็เหลืออยู่แค่สี่คนทีนี้ผมก็ทำการเจาะนะทุกคนทำการเจาะด้วยเอ่อ ผมก็วางแผนแล้วผมจะ raid จะ raid นี่ก็คือจะ raid แบบเจาะให้มันตรงๆไปเลย เจาะมันตรงๆก็คืออยากจะเจาะอ่าผนังด้วยเพราะว่าอ่าไม่ได้เจาะผนังเจาะกำแพงเออเจาะรั้ว ก็คือเจาะถ้าเจาะรั้วไปปุ๊บมันก็พื้นที่เล่นก็เยอะจะได้ไม่ต้องไปเล่นข้างบนอย่างเดียวก็คือว่าจะได้มีพื้นที่แบบ คือแบบก็เข้าเข้าออกได้ออกได้ออกได้สะดวกอะไรเงี้ยเออตอนเนี้ยเขาก็ รู้ตัวแล้วว่าผม raid แต่ว่าเขายังไม่เปิดป้อมนะทุกคนผมก็รีบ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 เจาะป้อมหมดเลย เออพอทำการเจาะป้อมได้แล้วปุ๊บผมก็เจาะยาวเลยอ่ะเดี๋ยวทุกคนไปดูในคลิปแล้วกันแล้วผมจะพากเป็น ตอนตอนไปแล้วกันแบบช็อตสำคัญแล้วกันทุกคนโอเค อ่ะทุกคนผมก็จะบอกอย่างนี้นะเออคือปกติผมจะ raid อ่ะจะมีห้าคน ห้าคนเนี่ยคือประกอบไปด้วยหนึ่งตัวที่ตัวเหมือนตัวแท้งอ่ะตัวเปิดอ่ะเข้าใจไหมตัวเปิด map อ่ะทุกคนเข้าใจเปิดตัวเปิด map ไหมคือตัวเปิด map ตัวจะเป็นคอยตัวกระโดดเข้าไป เข้าใจไหมเออผมจะมีตัวกระโดดเข้าไปหนึ่งคนตัวกระโดดเคลียร์ทางอ่ะหนึ่งคนซึ่งตัว raid จะไม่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 กระโดดเคลียร์ทางเด็ดขาดเพราะว่าของมันจะตกแต่ซึ่งมันไม่มีผมก็ต้องเป็นคนแบบเออเป็นตัวเปิดอะตัวที่แบบคอยแบบตัวแท้งอะตัวแท้งให้เพื่อนอะเข้าใจไหมเออ ซึ่งมันมันมันไม่สมควรแบบไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะเว้ยเออมันจะมันจะพลาดเยอะโอกาสพลาดและของ raid จะตกเยอะมาก แต่มันไม่มีใครแล้วมีผมไอ้ทายตัว raid สอง คุมนอกหนึ่งแล้วก็อ่าตัวตัดกรงหนึ่งเข้าใจไหมทุกคนตัวตัดกรงก็จะตัวยิงบุ๋งตัวอะไรเงี้ยแล้วผมมาเข้าไป raid ด้วยจังหวะเนี้ยทุกคนผมเห็นลูกบ้องแล้วแต่ผมจะ raid ต่อแต่ตีมันขึ้นไอ้เหี้ยนั่นมันวิ่งมาพอดีทุกคนผมเลยกระโดดหลบมา แล้วดีนะผมกระโดดออกมาทันอะทุกคนเออผมก็โดนบุ๋งยิงตายใช่ไหมเออดีเออแล้วก็ไอ้ท้ายก็คุมคุมผมอีกทีหนึ่งเข้าใจไหมเออมันก็ มันก็ตัดไอ้ตัว raid ไอ้ไอ้ไม่ใช่ตัว raid ไอ้ตัวที่มันคิวผมได้ผมก็รีบรีบไปต่อไอ้แม่ทวนแต่ว่าตัวเปิด map มันไม่มีผมไม่อยากจะเข้าไปถ้าเกิดผมไปตายข้างในแล้วไอ้ทายอ่ะมันมันตามไปแล้วมันตายอ่ะมันจะจบ ทุกคนเข้าใจปะเข้าใจตรงนี้นะเออเนี่ย ไอผมเห็นลูกบ้องแล้วแม่บ้องแล้วผมจะเข้าไปเก็บนะทุกคนแต่ผมจะ raid ประตูออกก่อนตอนแรกอ่ะเออแต่ผมอ่ะเห็นแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นลูกบ้องไหมแต่มันเก็บไม่ได้เว้ยทุกคนมันจะต้อง raid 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 ป้อมออกก่อน raid raid เคลียร์ทงเคลียร์ทางแต่ถ้ามีตัวเปิดนะตัวนั้นอาจจะเป็นตัว ของชั้นดีเลยมันจะไม่พลาดไงทุกคนเข้าใจไหมผมก็ยังเป็นคอยคอย raid ถ้าเกิดไอไอตัวเปิดอะมันเคลียร์ทางแล้วเพราะว่ามันจะต้องไอ ตัวเปิดเนี่ยมันจะต้องเช็คแล้วว่า มีมีอะไรหรือเปล่ามีข้างหน้ามีคนมีป้อมมีอะไรเงี้ยมันจะต้องเป็นคนคอยดูให้ อันนี้ผมโดนผมผมก็โดนโดนระเบิด <laughs> มันปาระเบิดลงมาผมตายเออ แต่ก็ ผมก็พลาดโดนไอ ไอทายอะมันยิงบ้องใส่ไงผมว่าจะผมสื่อสารไม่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 เคลียร์ไงผมจะกระโดดไปแปะป้อมไงเพราะป้อมยังไม่ได้เปิดหรือกระสุนหมดก็ไม่รู้นะนี้ผนังมันจะแตกอยู่แล้ว ผมก็โดนไอ้นี่โดนบ้องซัดมาซัดโดนผนังด้วยผมก็ตาย อันนี้มันก็ซัดบ้องมาใส่เห็นไหมทุกคนมันก็ซัดบ้องมาใส่มันก็เก็บบ้องมามันซัดมาใส่แล้วผมก็ตายไก่ท้ายสองคนแต่ผมชุบไปรอบมึงนะเออแล้วมันก็ซัดมาอีกผมก็ตาย นี่ผมก็คานออกมาข้างนอกได้แล้วเออผมก็มาเก็บศพไอ้ทาย เพื่อที่จะ raid ป้อมออกเพราะมันมีป้อมทางขวาอยู่ถ้าเกิดไม่ raid ออกอ่ะคนมันก็เข้ามาเติมไม่ได้เห็นไหมไอ้ป้อมทางซ้ายเออก็ต้องรีบ raid ป้อมทางซ้ายออกแต่ผมไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ชุดเกราะมันก็เลยบาง ผมก็เลยไปหาชุดเกราะแต่แต่หาไม่เจอก็เลยโดนบุ๋งยิงตาย ผมก็ทิ้งบ้องให้ท้ายสารต่อเออ แล้วก็ไปเกิดใหม่ อ่ะจังหวะเกิดใหม่เนี่ยมัน มันอุดแล้วมันเริ่มอุดแล้ว มันเริ่มอุดกันละ อ่ามันเริ่มอุดกันละแต่ว่าโชคดีโชคยังดีที่ อ่าไอ้ทายมันเอาของเลดออกของเลดออกออกมาได้แล้วก็ของมันออกมาได้แล้วแล้วของผมก็โชคดีไงที่มาตายตรงขอบตรงนี้มันก็เลยเก็บของได้ โอเคแล้วก็ได้ทำการรีบเลดไอ้พวกนั้นกำลังเคลียร์ของอยู่นะกำลังเคลียร์ของแบบ เหมือนแบบกำลังเก็บของอ่ะเออที่ตกอยู่นะทุกคนมันก็ไม่ได้อุดเยอะมากนะถ้ามันอุดเยอะมากผมอาจจะ raid ไม่ได้ก็ได้เพราะระเบิดผมน้อยผมจะเป็นคนที่เออเป็น clan ที่เอาระเบิดมา raid น้อย เออถึงน้อยมากอ่ะ มันก็ไม่ได้เยอะมากนะ <laughs> ปกติคน clan อื่นเขาจะ raid อะหลังเกมขนาดนี้นะทุกคนเขาจะ raid อะลูกบ้องก็เป็นลังนะถูกไหมแต่ clan ผมอะไม่มี <laughs> บอกเลยไม่มีก็ จังหวะเนี้ยก็รีบรีบเลยขนาดระเบิดถังผมยังหมดเลยทุกคนคิดดูดิ <laughs> คิดดูแค่ระเบิดถังผมยังหมดอ่ะเออผมก็ บอก บอกน้องบอกว่าเออเร็วรีบรีบรีบเจาะรีบเจาะเดี๋ยวมันอุดอีกเราเราเราระเบิดยังไม่มีนะดีมันอุดผนังเดียว นี่ผมก็เช็คเช็คดูแล้วอ่ามีตัวบนอยู่หนึ่งตัวอะไรเงี้ยผมก็ระวังอ่ะ เออนี่มันกระโดดเอาลากป้อมมาแต่ว่าป้อมไม่ได้เปิดหรือว่าลูกมันมันน่าจะป้อมไม่ได้เปิดผมก็จะรีบเคลียร์ป้อมออกไงเผื่อแล้วโดนตัวหลังเข้าอีกทุกคน โดนตัวหลังเข้าอีกแล้วก็บอกให้น้องออกไปเคลียร์ตอนแรกอะน้องมันคุมอยู่ข้างนอก มันก็บอกว่าเออ แบบผมพวกผมตายไงมันก็บอกพี่เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเออมันก็เลยดันเข้ามาแล้วก็เลยไม่มีตัวคุมข้างนอกเห็นไหมถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีครบอย่างที่ผมบอกห้าคนนะก็พอดี ห้าคนเนี่ยเป็นตัวเลทที่โอเคเลยเจาะเข้าคุมได้เออบอกหลังเข้าอะไรเงี้ยมันก็โอเคละ อันนี้ผมก็เริ่มเริ่มเริ่มเคลียร์ได้แล้วนะทุกคนเริ่มเคลียร์เริ่มอะไรได้ละผมก็ดูหาบิวอะทุกคนเข้าใจไหมหาบิวไอ้เหี้ยนี่มันซ่อนบิวเก่ง เออผมก็หาบิวไว้ทุกคน ไอ้เหี้ยบิวมันไปอยู่ไหนวะบิวมันอยู่ไหนวะคิดไก่ทายอะคิดไก่ทายแบบนานมากอะแบบไอ้บิวมันอยู่ไหนวะไอ้ทายทายมันคิดดูที่นี่บิวอยู่ไหนทายบอกนี่เป้าพี่นี่ทางขึ้นเป้า เนี่ยเป็นเหล็กเนี่ยมันอาจจะซ่อนบิวไว้ใต้เหล็กก็ได้ผมก็ เออเออลอง raid ดูลอง raid ดูอันนี้น้องมันเก็บลูกบ้องของไอ้พวกนั้นได้นะทุกคนเนี่ยมันเก็บลูกบ้องได้ก็ประมาณสิบกว่าลูกมั้ง สิบกว่าลูกประมาณสิบสิบกว่าลูกเออก็หยิบผมก็หยิบมาแต่ผมอะ อยากหาบิวเลยเออแต่ ตอนนี้ผมผมคิดไว้อย่างเดียวนะคือแบบเอาของออกมาให้ได้เยอะที่สุดทุกคนเข้าใจไหม เอาของมาให้ได้เยอะที่สุดก็คือว่า อ่า แบบขนของออกจากบ้านมันอะให้ได้เยอะที่สุดตอนเนี้ยของที่ตกอยู่อะทุกคนเออมันก็จะมีเหล็กฮงเหล็กไฮอะไรพวกเนี้ยเออชุดฮงชุดไฮอะไรแต่ผมไม่อยากได้ชุดผมอยากได้แร่ <laughs> แร่มันได้ต่อทุนได้ไงทุกคนเออผมก็ พยายามหาแร่ บอกว่า บอกไอ้ท้ายหาแร่นะเดี๋ยวพี่เจาะดูก่อนเผื่อเผื่อจะเจอ เออผมก็แบบพยายามเจาะแล้วก็เก็บแร่ไปด้วยนะทุกคน เจาะเพราะพอผมเจาะฝั่งนี้ผมรู้เลยว่ามันเป็นประตูทางออกมันไม่ใช่ละ ผมก็ ไอ้เหี้ยแล้ว บิวอ่ะต้องอยู่ชั้นสองแน่นอนชั้นสองหรือไม่ก็ชั้นสาม ผมก็พยายามหาเออหาให้ได้แบบให้เยอะที่สุดอะของอะเออค้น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 แล้วก็พยายามหาบิวตอนนี้ผมมาหาบิวอยู่แล้วก็มีน้องคนนึงไก่ส้ม พยายามขน ขนไอ้นี่นะทุกคนขนของอะขนแร่อะเออ ขนแร่ออกแล้วเจาะตรงนี้มันมันไม่มีเว้ยทุกคนมันไม่มีบิวเว้ยแล้วผมเดินไปเดินมามั้งไปสะดุดตอนแรกจะเจาะเจาะขึ้นไปอีกนะแต่ไปสะดุดตาเนี่ยนี่นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นบล็อกไฮไหมเนี่ยผมก็ยิงให้ทายดูทายมึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยบล็อกไฮอันเนี้ยมันแปลกๆนะเออพี่ว่าน่าจะเป็นบิวอ่ะเนี่ยผมก็ยิงให้มันดูไอ้ทายมันก็หาไม่เจอไปทุกคนไหนวะพี่ไหนวะ เออก็ ผมก็พยายามยิงให้มันดูอ่ะหลายรอบอ่ะเออแล้วมันก็เห็น ผมก็บอกว่าเนี่ยไอ้ทายกูว่าตรงเนี้ยมันแปลกๆมันน่าจะเป็นบิวอ่ะพี่ว่า raid เจาะเจาะตรงนี้ดีกว่าน่าจะเป็นบิวผมก็ เอ๊ใช่พี่ว่าใช่ว่ะตรงนี้ใช่ว่ะเถียงกันอยู่พักนึงเถียงกันอยู่ใช่เหรอพี่มันใช่เหรอผมก็เลย มึงหลบไปเดี๋ยวกูยิงเองผมก็พยายามเจาะเจาะเลยเจาะแล้วคนเจาะดูนะว่ามันจะใช่ไม่ใช่ทุกคน เนี่ยแล้วผมเจาะไปเจอลูกกรงผมว่าไอ้ใช่แล้วกูว่าใช่แล้วน่าจะเป็นน่าจะเป็นป้อมปืนบังหน้าบิ้วไว้อะไรเงี้ยเออผมก็สันนิษฐานของผมนะเออเนี่ยเป็นป้อมปืนบังหน้าบิ้วไว้สองป้อม อะไรเงี้ยเออก็ พยายามพยายามไม่นี่ไงพยายามบอกมันไงว่าเออตรงนี้ใช่ใช่ผมก็แบบลังเลนะแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่ใช่จริงหรือเปล่าวะแต่เลทได้สักพักแล้วนะแล้วก็แบบจะถอนแล้วจะถอนแบบถอนกำลังไงว่าแบบ เออมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เออแต่แต่ของมันเยอะอยู่นะทุกคนดูดิ <laughs> ของมันเยอะอยู่นะ ผมก็เลยบอกเออ raid raid ไปเถอะไอ้เหี้ย ผมก็เลยขอลูกบ้องมัน แล้ว จังหวะที่ขอลูกบ้องมันไว้ทุกคนแม่ง แม่งแม่งลากป้อมมาอีกไอ้เหี้ย กระโดดลากป้อมมาอีก เนี่ยดูดิทุกคนกระดาษกระโดดกระโดดลากป้อมมาอีก ผมบอกไอ้ทายมึงไอ้นี่เลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซัดบ้องใส่ป้อมมันเองเออ ผมก็ซัดซัดบ้องใส่ป้อมมันป้อมก็แตกพอป้อมมันแตกปุ๊บผมก็ไอ้มันมันไม่มีเวลาแล้วไอ้ทายมันไม่มีเวลาไปคิดเยอะละ ต้องรีบละพี่ว่าต้องรีบแล้วเดี๋ยวมันลากมาอีกเราเราจะแย่นะผมก็รีบซัดเลยจังหวะเนี้ย ซัดอย่างเดียวอะ แต่ก็แบบในใจก็เอ้ยใช่ปะวะเฮ้ยผมเห็นกล่องข้างบนไว้ทุกคนผมว่าใช่ยังไงก็ใช่แล้วผมลองวางบิว เฮ้ยไม่น่าใช่ว่ะแต่ผมเห็นเหล็กอะเหล็กไฮที่มันตกมาคือแบบมันใช่แล้วแหละ แสดงว่าอันนี้มันแตกละ แล้วมันก็ใช่จริงๆทุกคนเพราะว่าป้อมปืนอะยิงพวกมัน แสดงว่ามันต้องติดป้อมไอ้ติดบิวรั้วแหละอ่ะผมก็คำนวณละเออมันต้องติดบิวรั้วละแสดงว่าใช่ได้ไทยมึงขนของออกเลยนะ มึงมึงมึงขนของกันเลยแล้วผมก็ไปหยิบอะไรเพื่อที่ทำอะไรวะทำโต๊ะทำโต๊ะครับ ทำโต๊ะครับจะครับไอ้นี่ครับอ่า ระเบิดถังแต่มันไม่มันมันขาดโต๊ะครับไงเออผมก็เลยแบบพยายามจะ ทำโต๊ะครับเลยทำโต๊ะครับเพื่อที่จะ ทำระเบิดถัง อ่ะแล้วก็ไปหา raid อ่าไปหาหา raid ตามกำแพงไว้ทุกคนหา raid ตามกำแพงแล้วก็เคลียร์ของออกมาให้ได้เยอะก่อนเพราะว่าเดี๋ยวของมันย่อย พอเคลียร์ของออกมาปุ๊บก็ เคลียร์ของออกมาปุ๊บทำโต๊ะ craft raid อ่า raid ผนัง raid เอ้ยไม่ใช่ raid ผนังนี่ raid รั้วเออทำไมกูติดผนังอยู่วะก็ raid รั้ว ทำโต๊ะ craft raid รั้ว แล้วก็ อ่า รีบอ่ารีบรีบ raid รั้วไงเพราะว่าจะได้ของทั้งหมดเออก็ทำโต๊ะ craft ได้พักนึงมั้งก็มีตัวมาเสือกไว้ทุกคนแบบมีตัวมาคือแบบมาจากไหนก็ไม่รู้นะทั้งๆที่เหลืออยู่แค่สองหลังนะน่าจะเพิ่งลงอ่ะ หรือไม่ก็พวกมันเนี่ย มีตัวมาหรือว่ามีแคมป์พวกมันหรืออะไรเงี้ยเออแต่มีตัวมาไม่น่าไม่ชื่อไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เนี่ยมันมีตัวมาตัวหนึ่งเนี่ยใครก็ไม่รู้ทุกคนเออ ก็พอพอยิงมันตายปุ๊บมันก็มันก็ยังมาอยู่นะแต่มันน่าจะไม่มีปืนละมันมันน่าจะเอาปืนจากในบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยปืนเยอะอยู่งั้นนะ เออก็ผมก็รีบผมก็ไม่สนใจไอ้พวกนี้หรอกผมก็รีบไปแล้วผมก็ไปคราฟเบิร์ดถังมาเยอะตอนแรกก็คราฟยี่สิบเฮ้ยไม่เอาสามสิบดีกว่าเฮ้ยสี่สิบดีกว่าห้าสิบมันกูกดหมดเลยเก้าสิบ กดเข้าไปเก้าสิบแล้วรีบไป raid หา แต่ทายมันบอกผมแล้ว มันบอกผมแล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีเหล็กไฮนะพี่เนี่ยตรงเนี้ยมันมาทางเข้ามันนะมันมีเหล็กไฮนะผมว่าจะน่าจะเป็นตรงนี้นะ ผมก็เออตอนแรกผมก็ไม่สนใจมันอะผมก็จะไล่ raid แบบตามผนังสามเหลี่ยมเพราะว่าปกติ มันก็จะทำแบบ แบบแหงนอะเออทุกคนเข้าใจไหมแหงนแหงนแล้วก็มีบิ้วเงี้ยเออ ผมก็ไล่ raid ไปไล่ raid แบบ raid raid เผื่อมันเป็นทางเชื่อมกัน raid เจาะมาแล้วก็วิ่งแบบวิ่งวนรอบอะไรเงี้ย ก็พอเจาะลงไปมันก็ไม่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เออพี่ว่าไม่น่าใช่ตัวนี้ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ตัวนี้ ผมก็ลองลองเจาะลองเจาะ ให้มันแบบกว้างๆดูไม่น่าใช่หรอกว่ะพี่ว่าเออผมก็เลย เชื่อไอ้ทายว่าเออตรงนู้นแหละน่าจะเป็นตรงนู้นแหละที่ที่เป็นบิวมัน ผมก็ผมก็ไอ้คราฟคราฟระเบิดอยู่ผมจะ raid ฐานหินเออทุกคนผมจะ raid ฐานหินเพราะว่ามันเป็นเหล็กใช่ไหมผมก็ raid ฐานหินแตกปุ๊บมันก็แตกหมดอ่ะเออ ก็รอระเบิดคราฟ รอระเบิดคราฟไปคราฟมาไว้ทุกคน ไอ้นั่นอ่ะมันมันมันเหมือนมันรื้อบ้านมันอ่ะผมได้ยินเสียงผมก็เลยวิ่งไปดู มันรื้อเหมือนมันรื้อบ้านมันอะผมได้ยินเสียงใช่ไหมผมก็เลยวิ่งไปดู พอวิ่งไปดูปุ๊บผมก็เห็นจริงๆอะมันมันกำลังเหมือนมันยอมแล้วอะทุกคนมันก็รื้อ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 ละมันรื้อละ มันรื้อบ้านให้ผมละมันรื้อแบบรื้อรื้อเหมือนจะรื้อบิวให้ผมละเออผมก็เลย ให้มันรื้อบิวให้ก็เดี๋ยวไปดูนะทุกคนว่าจะเป็นไง ก็แบบมันยอมแล้วอะแบบมัน มันน่าจะท้อละเออผมก็เลยตอนนี้มันรื้อให้ผมละผมก็เลยออกตี้แล้วก็จะชวนมันเข้าตี้แล้วจะชุบมันให้มันรื้อต่อ <laughs> จะได้ไม่เปลืองระเบิด ก็ มันตี้มันเต็ม เออทุกคนแล้วพอมันรื้อเสร็จอะไรเสร็จก็เดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันว่าจะเป็น
Nice! Don't hit me! I'm on your side! Nice! Follow me. Nice!
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. Uh, I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive, one day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it one hundred, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing. I got a full hand and a full plan, I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome, I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive, one day I'll have what I want in life.
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Yeah, your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken. My heart that you stolen, hey, stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave, chemistry feels like it's destiny. I just want you laying next to me, and I really don't want you to ever leave. On your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud and I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, it's a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right Me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me.
อ่ะทุกคน ถ้าทุกคนคิดว่ามันจบแล้ว ผมชนะแล้ว คุณคิดผิดมันยังไม่จบแค่นี้ ไปติดตามตอนต่อไปแล้วกันทุกคน